อยากรู้ไหมคะว่าจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรเที่ยวบ้าง
ตามบอลมาเลยครับเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวไปกับเนสกาแฟกระป๋องลุยทั่วไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปลุย ดื่มเนสกาแฟเพิ่มความดีแล้วออกไปลุยพร้อมกันนะครับ ลุย ว้าวหนาวไหม หนมจีนวิ่งมาแล้วตรงโค้งนี่ตรงโค้งนี่คือบิดหมดปอกแล้วทุกคน มาแข่งไปด้วยกันทางจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะตามสภาพบททดสอบไม่รู้จะทดสอบยังไงละไป
เว็บบึกบึนขึ้นดอยไม่ไหวนั่งกระบะของที่พักขึ้นดอยแทนแล้วกัน น้ำตกตาดหมอกสดชื่นสดชื่น วิวก็สวยเลยครับผม มาไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพ
ที่นี่
จุดชมวิวออบขาน
ที่นี่
ถ้ำหลวงแม่สาบที่นี่เหนือดอยแคมปิ้งนาเสมิง
ที่นี่
น้ำตกแม่สาที่นี่ทะเลหมอกม่อนเงาะจุดชมวิวไร่ชาลุงเดช
ที่นี่
แก่งเกิด
ที่นี่
ม่อนวิวสันปะเกีย
ที่นี่
บ้านดอยเชียงดาว
ที่นี่
เมืองคองถ้ำเชียงดาวงดงามอลังการ
ที่นี่
น้ำตกศรีสังวาส
ม่อนสน
ดอยอ่างขาง
ที่นี่
สวนแปดศูนย์ที่นี่ไร่ชาสองพัน
แต่รักนะสามพันที่นี่
สวนสนบ่อหลวง
ที่นี่
สวนสนบ่อแก้ว
ที่นี่
ออบหลวง
ที่นี่
วัดพระธาตุศรีจอมทอง
ที่นี่
ผาช่อ
ที่นี่
น้ำตกแม่ยาดอยอินทนนท์หนาวมาก ปรับสูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าให้อร่อยเข้มกลมกล่อมพร้อมลุยยิ่งกว่าเดิม ไปออกไปลุยออกไปเข้มเต็มเหนียวกับชีวิต ถนนสวยแห่งอำเภอเชียงดาวสุดชายแดนที่นี่บ้านนอนแลที่นี่เขื่อนแม่งัด
ที่นี่
ดอยแม่โถที่นี่วัดพระสิงห์วัดเจดีหลวงอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณวัดสวนดอกที่นี่
วัดอุโมงค์
พระธาตุอินแขวนวัดดอยม่อนจริงใช้ชีวิตให้อิสระลุย วู้ฮู้ก็นี่แหละครับคือความงดงามของจังหวัดเชียงใหม่ที่รอให้คุณออกมาค้นพบนะครับ